กราบนิมนต์วิปัสสนาครับ
เรื่องการทำความสะอาดเนี่ยนะทำไมจำได้สมัย หนุ่มๆเนี่ยนะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง มีเชื้อสายจีนนะนะเขาพาไปเที่ยวบ้านเขา
ครับ
เป็นซอย เป็นเรียกว่าชุมชนชาวจีนเลยอยู่ในนั้นนะ โอ้โหเดินเข้าไปแล้วนี่ประทับใจเลยคือ เขาทำความสะอาดในซอยของเขานะ เอ่อ รดน้ำต้นไม้ชุ่มชื้นอ่ะในซอยอ่ะ มีต้นไม้วางใส่กระถางไว้หน้าห้อง ไปเป็นแถวเลยแล้วทำความสะอาดไม่มีเลยเศษกระดาษพลาสติกอะไร ตรงนั้นไม่มีอ่ะสะอาดมากนะ แล้วก็มีโต๊ะวางอยู่หน้าหน้าห้องบ้านเขานะ
ครับ
เป็นห้องเป็นเป็นห้องแถวอ่ะ แล้วก็มีตะแปะแก่ๆนั่งจิบน้ำชาโอ้มีความสุขเนาะพอห้องมันก็ไอ้แถวถนนมันก็สะอาดนะ ดูทีนี้ไปที่สลัมอีกที่หนึ่งนะเป็นซอยแบบนี้เหมือนกันโอ้โหโคตรสกปรกเลย นะมีขี้หมูขี้หมาบางทีขี้คนก็ยังมี ปล่อยไว้เหม็นอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่เก็บไม่อะไรเลยเนาะ เออมันแปลกเนาะนิสัยคนเรา แล้วก็พลาสติกกระดาษอะไรเกะกะวาง ไม่อยากกระเดินเข้าไปเลยอ่ะ เนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของคนเนาะ
ทั้งที่ตัวเองก็อยู่อาศัยใช้พื้นที่ตรงนั้นนะครับ
เออ มันจะช่วยกันหน่อยไม่ได้เลยนะนะ
สุขอนามัยสุขภาพต่างๆ
สกปรก สกปรกรกรุงรัง สมัยก่อนจะมาบวชเนี่ยโยมพ่อกับโยมแม่ ซื้อที่ปลูกบ้านให้ที่ซอยสันติ ที่นนทบุรีนะ สมัยนั้นนะ ซอยนั้นก็ คือ ก็มีอยู่ไม่กี่บ้านอ่ะ แต่ว่าสะอาดนะ อาตมาตอนนั้นยังหนุ่มๆอยู่ฮะ กวาดแล้วก็ทำถังขยะตั้งหน้าบ้านอย่างเงี้ยนะ ใครไม่เก็บเราเก็บเก็บใส่ถังขยะอะไรเป็นพลาสติกก็ใส่ถุงใหญ่ๆแขวนไว้หน้าหน้าบ้านแขวนไว้ที่รั้วนะ เดี๋ยวคนในเก็บขยะมันก็มาเก็บไป เก็บให้ไปเลยไม่ได้ไปขายอะไรอ่ะ ถนนถนนนั้นเลยสะอาดดี นะ ไอ้บ้านใกล้ๆกันอยากจะยกลูกสาวให้เลย <laughs> เออ อันนั้นสมัยเมื่ออดีตหนุ่มๆเป็นคนไม่อยากให้มันสกปรกอ่ะ ทำสะอาดแล้วมันน่าอยู่หน้านั่นดีนะ นิมนต์เลย
ก็ดูคลิปนี้ประทับใจนะที่ญี่ปุ่นก็ช่วยกันที่สะอาดได้ก็ทุกคนช่วยกัน
อืม
จิตอาสาครับ
อาสาช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็ ก็แทนที่จะเขียนห้ามทิ้งขยะก็ขอบคุณที่ไม่ทิ้งขยะเออมันใช้ภาษาได้เลย
อืม อืม
ให้เขาคนจะเกิดความร่วมไม้ร่วมมือกัน แต่ผมผมประทับใจชุมชนชาวโศก
อืม
ทุกแห่งไม่ได้ปฐมอโศกไม่มีขยะ
นะ
เพราะเราพยายาม zero waste
ปลูกฝังพ่อท่านปลูกฝังเรื่องนี้ดี
ให้เป็นศูนย์เพราะเราเราเรามีขยะแต่เราไว้เป็นจุดๆที่โรงครัวจุดหนึ่งเนี่ยหาหาที่ทิ้งขยะยากกันแล้วก็ไปทิ้งทีเดียวอะไรขยะที่ขายได้ก็ไปแยกไปขายที่โรงโรงสกจนะที่ขายไม่ได้ก็ไปมีมันมีมีล็อกอะล็อกที่ที่ข้างๆโรงครัวนะ
ครับ ครับ
ทิ้งเออเราก็รู้เป็นที่เป็นทางถ้าทำแบบนี้ อโศกก็จะไม่มีจะไม่มีขยะเลยนะเพราะเราทำถ้ามีขยะดูน่าเกลียดเนาะดูน่าเกลียด
แม้แต่ใบไม้ร่วงหล่นตามถนนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
ก็จะมีญาติโยมคอยกวาดคอยอะไร
ว่า กว่าเราไปขายด้วยไอ้ไม่ได้ขายเราเอาไปให้ที่บ้านที่เนินพอกินทำปุ๋ย
ทุกเช้านะ เอาเอาไปทำปุ๋ยฮะ
ไปทำดินปลูกโลละสามบาทใบไม้นี่นะ
อืม
ที่ผ่านมาก่อนงานพุทธา ให้เด็กๆพวกเราช่วยกัน ได้ไปมาตั้งสาม สามเยอะสามรถสิบล้อด้วยนะ
ครับ
ไปทำปุ๋ยได้เยอะนะ
เก็บใส่เข่งแล้วสิบล้อมาขนไป
เก็บใส่เข่ง ใส่เข่งใส่ถุงใส่บิ๊กแพ็คเอาไปไปไปขายนะ
อืม เพราะปฐมอโศกต้นไม้มันเยอะ
ใช่ใช่ไม่ต้องซื้อเมื่อก่อนต้องซื้อเดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้อเพราะเราช่วยกันเก็บเนาะ
เวลาต้องกวาด
แล้วถ้าเราช่วยกันเนี่ยมันก็ขยะไม่เห็นซึ่งที่ที่อื่นๆนะผมเดินบิณฑบาตไปที่หมู่บ้านอื่นเนี่ยโอ้ว่า
อืม อืม
จุดนี้ห้ามทิ้งขยะยิ่งห้ามทิ้งยิ่งเยอะเลยสังเกตนะ
ต้องเขียนใหม่ว่าขอบคุณที่ไม่ทิ้งขยะ
เนี่ย ครับครับถูกต้อง นั้นพวกเราแต่ละคนถ้าช่วยกัน มันก็สะอาดเหมือนที่ชุมชนต่างๆชาวโศกทีนี้ขยะแทบจะไม่มีนะ
อืม
โมนี้ประทับใจเป็นเตคมลึกไม่รู้มีคลิปอ่ะ เรามาถ่ายไว้อายุแค่
อืม
แค่มีแขนเดียวท่านก็พยายามเวลาว่างจะออกกำลังกายแขนก็พยายามจะเก็บขยะ
ท่านเมตตา
ไม่ตาจิตโตนะเก็บขยะแล้วลากเข่งไปด้วยท่านก็ไม่มีแรงลากไปด้วย ผมเนี่ยประทับใจ
หลายคนห่วงท่านกลัวท่านจะล้มนะครับ
ใช่ใช่แต่ท่านก็มีความเพียรไง แม้หัวใจแม้ร่างกายไม่เต็มร้อยแต่จิตใจเกินร้อยประทับใจเนาะ สมัยก่อนเนี่ยจำได้มีสักสามสิบปีแล้วเนี่ย เพราะว่ามีสโลกธรรมว่าขยะกำลังล้นโลกอย่างนี้บัดนี้กูทำอะไรอยู่เนาะ คืออะไรชัดชัดดีไหม
อืม
เพียงอะไรชนสร้างสรรค์ถ้าจำไม่ผิดที่ที่ตายไปแล้วเนาะ
ครับ ขยะกำลังล้นโลกอยู่เป็นนิจ
ออกส อ่าบัดนี้
บัดนี้คุณคิดทำอะไรอยู่
ที่ทำอะไรอยู่บัดนี้กูถ้าจำไม่ผิดกูทำอะไรอยู่คือเตือนตัวเองเราทำไงดีให้ช่วยกัน เราช่วยร่วมไม้ร่วมมือกันมันบ้านเมืองก็สะอาดชุมชนเราก็สะอาดนี่คือจุดกำเนิดที่ชาวอโศกพยายามที่จะเริ่ม ให้ขยะ ไม่มีให้เป็นศูนย์นะอันที่ไม่ดีก็ไปทำลายอันที่ดีก็ขายได้ และสิ่งว่าคิดยังไง
ค่ะ ก็หมด ก็เห็นว่าความสะอาดเนี่ยก็เป็นทำให้เป็นจุดเริ่มแรกของห้าสอนะคะสะอาดสะสางสะอาดนะคะแล้วมันจะทำให้น่าอยู่สังคมก็น่าอยู่รอบกายสิ่งแวดล้อมก็น่าอยู่
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมีเทคนิคตรงนี้สำคัญกันนะขอบคุณที่ทำความสะอาดขอบคุณเขาก่อนนะแล้วเขาก็จะเกรงใจแต่ห้ามเนี่ยมันเหมือนยิ่งยุ
ใช่
ห้ามทิ้งก็จะทิ้งห้ามกินก็จะกินห้ามไปก็จะไป <laughs> ห้ามเข้าก็จะเข้าไอ้ตัวห้ามเนี่ยรู้สึกว่าทำให้เขาเนี่ยสนใจในสิ่งที่เขาห้ามเอ๊ะมีอะไรเปล่านะที่ห้ามอะนะอย่างเนี้ยมันก็คนเราจะชอบ
ใช่
ถึงว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการสอนเด็กว่าอย่าไปห้ามเขาเพียงแต่บอกจุดมุ่งหมายว่าอะไรอ่ะอย่างเนี้ยห้ามไปตรงห้ามขึ้นที่นอนนะอย่างเนี้ยบอกเออไม่ควรขึ้นนะอย่างเนี้ยต้องบอกความความเป็นให้เขาเอียงเอียงไปอีกทิศทางหนึ่งอย่าไปห้ามในสิ่งที่พอห้ามปุ๊บมันจะโฟกัสไปที่ตรงนั้นทันทีเลยเพราะนั้นเราก็ต้องเอ่ออะไรนะเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะอย่างเนี้ยทีนี้ความความสะอาดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ภายนอกใช่ไหมคะแลดูสวยงามมันก็ไปถึงจิตใจได้แต่ยิ่งกว่านั้นนะคะก็ขอเสริมว่าสะอาดภายในใจ การสะอาดภายนอกต้องช่วยกันหลายมือหลายไม้ใช่ไหมแต่สะอาดใจแต่ไงคะต้องทำเองนะคะต้องไม่มีอบายมุขอย่างเนี้ยค่ะให้สะอาดทางใจเนี่ยอันนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าแต่คนมองข้ามนะคะเอาแต่ภายนอกแต่พอภายนอกเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งไปหาจิตใจแต่ถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนรักษานอกรักษาในคือรักษาภายนอกให้สะอาดแล้วก็ตามก็อย่าลืมรักษาภายในตัวเองด้วยค่ะให้อย่าให้มีขยะเพราะว่าถ้ามาเราไม่รู้จักขยะขยะก็คือกิเลสนั่นเองอ่ะ
ครับ
อ่าขยะเนี่ยมันมีตั้งหลายอย่างให้ที่เราแยกกัน ขยะสดนะฮะหรือว่าขยะเปียกนั่นเอง
ขยะสด ขยะแห้ง
แล้วก็ขยะที่รีไซเคิลได้กลับมาใช้ใหม่ได้ขยะที่ทิ้งนะขยะติดเชื้อใช่ไหมฮะโอ้โหตั้งหลายอย่างค่ะอ่ะงั้นถ้าพูดถึงภายในโอ้โห
ครับ ขยะอันตราย
กิเลสเต็มเลยค่ะขยะที่ต้องทิ้งก็คือ
ก็มีอะไร reuse repair reduce recycle
<laughs> อ้าวใช่ค่ะอันนั้น ค่ะอันนั้นคือขยะภายนอกนะคะ
ครับ
อืม
ถ้าขยะภายในล่ะคะ
อืม
โอ้โหมากกว่านั้นอีกใช่ไหมคะตัณหา
อืม กิเลสตัณหาอุปาทาน
<laughs> เต็มไปหมดเลยถ้าเราไม่มาเรียนรู้ภายในของเรานะโอ้โหขยะนอกก็ทำไม่ได้ขยะภายในก็ยิ่งทำไม่ได้ใหญ่เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเรียนรู้นะคะนอกทำให้สะอาดแล้วก็มากำจัดขยะภายในซึ่งจะมีทั้งต้องทิ้งนะตัวรำคาญตัวโกรธตัวเกลียดตัวขี้โลภเนี่ยอันนี้ต้องทิ้งเลยเป็นขยะต้องทิ้งเลยอาจจะติดเชื้อได้ด้วยสิมันจะผ่านไปหาอีกคนหนึ่งได้ใช่ไหมเราโกรธทำให้คนอื่นอ่ะต้องโกรธตามก็มีความรักเหมือนกันเรารักคนนี้อ่ะเดี๋ยวคนอื่นก็มารักนั่นเองมันติดเชื้อไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือว่ากิเลสภายในเราต้องจำกัดด้วยไม่ใช่เอาแต่ข้างนอกบางคนเยอะแยะนะที่ว่าระเบียบเรียบร้อยสวยแต่ภายในโอ้โหดูไม่ได้เลยไม่ทิ้งเลยค่ะเก็บหมดเลยค่ะ
ครับ ไม่ได้ทิ้งเลย เก็บหมดเลย
เก็บหมด
พระเจ้าบอก
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
พระเจ้าบอกว่าความสะอาดทางใจมันสะอาดมีสามอย่าง
ใช่
สะอาดทางกาย สะอาดทางใจทางวาจา
ครับ
สะอาดทางกายก็คือ ผู้เจ้านี่เป็นของผู้เจ้านะไม่ทำไม่ผิดทำไม่ทำผิดศีล
ครับ
ไม่ทำผิดศีลห้าเลยสะอาดทางกายนะ ไม่สะอาดทางกายวาจาใจ สะอาดทางกายก็คือไม่ผิดศีลข้อหนึ่งข้อสอง ข้อสามสะอาดทางวาจาคือไม่ผิดศีลมันมีสี่ข้อ
ครับ ครับ
ไม่พูดไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดคำส่อเสียดไม่พูดคำเพ้อเจ้อนี่สะอาดทางใจนะสะอาดทางไอ้ทางกายไอ้ทางวาจาถ้าทางใจก็คือไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมันมีความลึกซึ้งนะ
ไม่เบียดเบียน
ไม่เบียดเบียนใครนะนี่คือความสะอาดของพระเจ้ามีต้องกายวาจาใจ
อ่า ใช่
ถ้าเรารักษาความสะอาดทั้งสามข้อได้เราก็สบายเลยนะไม่เบียดเบียน
อืม
แล้วโลกนี้ก็อยู่เป็นสุขด้วยค่ะ
ใช่ใช่
มันมีทั้งสะอาดนอกสะอาดในแล้วเรารู้สึกว่าจะมีความกลมเกลียวเป็นพี่เป็นน้องเกื้อกูลเอื้อเฟื้อต่อกันไม่มีที่จะโกรธเกลียดมีแต่ให้อภัยและ
ใช่ใช่ จะไม่มีสงครามแน่นอนถ้ามีสะอาดทั้งกายวาจาใจนะ
ใช่ค่ะ เนี่ย ถ้าเกิดได้นะโลกนี้สงบสุขมากเลย
เออเป็นเมืองภาษีอาทั้งโลกเลยนะดีมากเลย
ใช่ ก็ขอให้ช่วยกันนะคะรักษานอกรักษาในด้วยค่ะ
ครับก็ทิ้งขยะนะครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมทิ้งกิเลสด้วยนะครับ
ใช่
<laughs> ทิ้งขยะแล้วอย่าลืมทิ้งกิเลสนะครับ
ใช่
แล้วก็นึกถึงนะครับ พวกเรานักปฏิบัติธรรมชาวอโศกนะครับ ล้างจานก็ยังต้องล้างใจนะครับ
ล้างใจอ่าใช่ค่ะ
เหมือนกันนะครับ แล้วก็อาบุสบานะครับ เมื่อวานนี้ก็แชร์ข้อความดีๆมาบอกว่าแรงบันดาลใจนะครับ จากคุณชิโฮมิ ชิโมมุระนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านของการจัดระเบียบชีวิตจากญี่ปุ่นนะครับที่เขาได้แนะนำ
อืมอืม
นะครับ ในเรื่องของการจัดบ้านด้วยการทิ้งสิ่งของที่ไม่จำเป็น เพื่อบ้านที่จะเป็นระเบียบแล้วก็ชีวิตที่เบาสบายยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
โดยแบ่งออกเป็น ห้า หมวดง่ายๆนะครับ หมวดที่หนึ่ง หมวดที่หนึ่งนะครับ ก็คือของที่พัง ของที่ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่พังแล้ว แล้วก็ไม่คิดที่จะซ่อมนะครับ อันนี้ก็ทิ้งไปหรือว่าบริจาคไปนะครับ สอง เฟอร์นิเจอร์นะครับ ที่ขวางประตูหรือว่าทางเดิน สาม ปากกาที่เขียนไม่ติด สี่ต่างหูที่เหลืออยู่แค่ข้างเดียว
อืม
ห้า ถุงเท้าเปื่อยที่ใส่อีกครั้งหนึ่งก็คือขาดแน่ๆ หก รองเท้าที่ใส่แล้วก็เจ็บเท้าตลอด เจ็ด ไม้หนีบผ้าที่แห้งกรอบจนแตกหักง่าย แปด เสื้อผ้าที่คิดว่าจะเก็บเอาไว้ใส่ตอนที่ผอมนะครับ นี่เต็มตู้เนี่ยครับคนนี้ <laughs> เก้า ถ้วยจานที่ชำรุดหรือว่าบิ่น สิบ ต้นไม้ดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาแล้ว หมวดที่สองนะครับ ก็คือของที่ไม่เคยใช้เลยนะครับ
อืม
ก็คือเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่มานานกว่าหนึ่งปี กระเป๋าที่หนักจนไม่คิดจะหยิบมาใช้ หม้อที่หนักจนไม่อยากจะหยิบ เครื่องใช้บนโต๊ะอาหารสำหรับแขกนะครับ ซึ่งที่บ้านก็อาจจะไม่ค่อยมีแขกมานะครับ ปากกาที่เขียนยากหรือว่าหมึกเลอะ แล้วก็ผงซักฟอกที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ แจกันดอกไม้ที่ได้มาเป็นของขวัญ เสื้อผ้าที่เป็นขุยง่ายนะครับ เราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ อุปกรณ์ที่ทำอาหารที่ดูสะดวก แต่ว่าใช้งานไม่ได้จริง หม้อหรือกระทะที่ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็หมวดที่สาม ของที่มีปริมาณเกินความจำเป็นนะครับ ของที่เกินความจำเป็นมีอะไรบ้างนะครับ มีถุงพลาสติก แล้วก็ถุงกระดาษที่เก็บจนล้นนะครับ คิดว่าอุ๊ยเดี๋ยวได้ใช้ เก็บอยู่นั่นแหละนะฮะ ไม่ได้หยิบมาสักที ถุงเจลเก็บความเย็นในตู้เย็นนะครับ ถุงผ้าของแถมที่ไม่เคยได้ใช้เลยนะฮะ เห็นว่าเป็นของแถมก็เอาเลยนะฮะ เศษผ้าที่เก็บไว้ใช้ทำเป็นผ้าคีริ้วนะครับ แต่ก็ไม่เห็นจะได้ใช้สักที แปรงสีฟันเก่าที่จะเก็บไว้ขัดโน่นขัดนี่ แต่ก็ไม่ใช้ ถุงน่องหรือว่าชุดรัดรูปนะครับ ที่ไม่ได้ใส่แล้ว หนังสือในกองดองที่ไม่ได้อ่าน อุปกรณ์เสริมที่มากับเฟอร์นิเจอร์ประกอบเอง สมุดบันทึกหรือว่ากระดาษโน้ตที่ใช้ไม่หมด กล่องหรือว่ากระป๋องที่เก็บเพราะว่ามันน่ารักนะครับ ส่วนหมวดที่สี่ก็คือของหมดอายุนะครับ เช่นเครื่องปรุงหมดอายุในครัว เสบียงฉุกเฉินที่หมดอายุนะครับ แล้วก็อาหารแช่แข็งที่ทำเก็บเอาไว้นานจนจำไม่ได้นะครับ ว่ามันคืออะไร แล้วก็มีบัตรสะสมแต้มที่หมดอายุ ไกด์บุ๊กท่องเที่ยวที่พิมพ์เกิน สาม ปี ใบรับประกันสินค้าที่หมดอายุ ใบปลิวงานอีเวนท์ที่ผ่านไปแล้ว เครื่องสำอางที่เปิดใช้ไว้นานจนลืม จดหมายโฆษณาเก่าๆ เสื้อผ้าหรือว่าแฟชั่นที่เด็กเกินวัยเรานะครับ เราอาจจะไม่ได้ใส่ชุดแบบวัยรุ่นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ หมวดที่ห้าก็คือของที่เห็นแล้วรู้สึกแย่นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์งานอดิเรกที่ซื้อเพราะว่าตามกระแสหรือว่าหนังสือเตรียมสอบที่เลิกอ่านไปแล้ว อุปกรณ์ออกกำลังกายที่ไม่ได้ใช้งาน ของกินที่ได้รับมาแต่ว่าไม่ได้ชอบ กระเป๋าใบโปรดที่ขึ้นรา อุปกรณ์เสริมสวยราคาแพงที่ใช้ไม่ดี หรือว่าหนังสือคู่มือแล้วก็ใบเสร็จเก่า คอมพิวเตอร์หรือว่ากล้องรุ่นเก่า ภาพถ่ายที่เห็นแล้วมัน เอ่อ ไม่มั่นใจในตัวเอง ของขวัญหรือว่าจดหมายที่แฟนเก่าเคยให้ ถามตัวเองว่าสิ่งนี้ ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ก็ถึงเวลาที่จะต้องปล่อยวางนะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับว่าแต่ละคนนะครับมี อะไรบ้างนะครับ ใน ในห้าหมวดนี้นะครับ ที่จะต้องทิ้งนะครับ ก็จะได้จัดหมวดหมู่ให้เป็นระเบียบนะครับ สิกขามาศมีอะไรเสริมครับ
เออดีมากเลยค่ะโอ้หลายอย่างนะที่เราคิดไม่ถึงเนาะ สิ่งที่ <chuckles> เอ๊ะมันน่าจะทิ้งแต่ไม่ทิ้งอะนะเออเขาให้รายละเอียดมาได้ดี
ฮะ คิดว่าเดี๋ยวจะได้ใช้อ่ะ แต่ว่าผ่านไปแล้วเป็นปีก็ไม่เคยได้หยิบออกมาใช้นะครับ
อืม
อันนี้เยอะเลยอ่ะส่วนใหญ่คิดถึงอนาคตบางทีเราตายก่อนไม่ได้ใช้ก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับบางทีโอ๊ยเดี๋ยวคงจะได้ใช้แหละเดี๋ยวพอจะได้ใช้จริงๆมันไม่มีขึ้นมาจะทำยังไงก็เลยเก็บไปนะฮะสะสมสะสมก็ไม่ได้ใช้สักทีนะฮะ
คิดถึงบันเต เก็บสะสมภาพเยอะๆสละไปป๊บโอ้โห
สะอาดห้องโล่งเลยทีนี้เป็นประโยชน์เลยนะใครมาเห็นก็ได้ธรรมะไปด้วย
สะอาดบริสุทธิ์ห้องก็โล่งนะ ก็เป็นประโยชน์สังคมด้วยนะ ที่ให้ธรรมสภานะ
อืม
สะสมไว้เลย
เก็บไว้เยอะเลยแขวนจนไม่มีที่จะแขวนเอามาใส่กล่อง
บันเตคิดยังไง <laughs>
ใส่กล่องใหญ่ๆนะ นี่ทางธรรมสภาคุณ คุณขาวอะนะ
คุณขาว
มาเยี่ยมมาทั้งๆที่เอ๊ะเราก็ไม่รู้จักเขาเท่าไหร่นะ เออเขารู้จักเราได้ตอนไหนไม่รู้เขาบอกเขาเคยฟังธรรมกิตะ ก็อยากจะมาพบมาคุย มาเห็นภาพที่แขวนแขวนไว้อะไรต่ออะไรเขาเลยบอกขอได้ไหม อ่ะเรานึกว่าจะขอรูปสองรูป
ขอ
ที่จริงเขาไม่ได้ขอเขาขอบูชาเขาพูดขอบูชาก่อนแต่ท่านอะใจดีอ๋อขอบูชาเราเราไม่ขายอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่ เออ เอาไปเลย
เอาไปเลยให้เลยให้ฟรีเลย
เออเข้าไปได้ประโยชน์ใช้ประโยชน์แล้วก็ยินดีให้โอ้เขาไปใช้คุ้มเลยนะเอาไปใส่กรอบแล้วก็
อ่า ใช่ค่ะ รู้สึกมันมีคุณค่ามากเลยที่ท่านทำไว้
อืม โรงพยาบาลโรงเรียนอะไรต่างๆก็มา
ใช่
ขอไปติดอะไรต่ออะไรกัน
ความจริงเข้ากับพวกโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าของหลวงลุงใช้เป็น
อืม
ใช่
แผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์
แผ่นฟิล์มอ่า
<laughs> เข้ากับโรงพยาบาลดี
ใช่เห็นซี่โครง
แต่มันมีธรรมะประกอบอ่ะไม่ใช่รูปภาพธรรมดา
อืม มีธรรมะประกอบเยอะทุกละทุกภาพแหละ
ธรรมะ อืม
นี่ก็เลยว่าจะเขียนอีก
และธรรมะก็เข้าใจง่ายดีค่ะไม่ลึกซึ้งจนแปลไม่ออก
อืม
ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
มันเตถ้าไม่บริจาคไปก็อยู่ไปต่อไปจะมีคนให้ค่าหมดจะ
ก็เลย ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้กันนะ
อืม
นี่
เข้าไปตอนนี้ดี
พอเราออกไปปั๊บมันเป็นโอ้โหมันมูลค่ามหาศาล
ใช่ เอาไปตอนที่เรายังมีชีวิตรู้อยู่ดีกว่าเนาะ
ครับ ใช่ใช่ดีกว่า
<coughs> เพราะเอาทิ้งทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเขาไปทิ้งเนี่ย
ใช่
เราไม่รู้อ่ะเสียดายแย่เลย
ใช่ใช่
อืม
อย่างเช่นของที่ที่เราไม่ใช้สำคัญสำคัญแล้วก็บริจาคไปก่อนที่เราจะเสียชีวิต
ใช่ครับ มี
ดี
อืม
ประโยชน์กว่าด้วย
กว่าอ่า
มีประโยชน์กว่าเรา
นะครับ
ค่ะ
ได้รู้เนาะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นความสุขใจ
เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆที่บางทีมันพังไปแล้วก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับก็เอาไปบริจาคเงี้ยอย่างดินอุ้มดาวเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ไปซ่อมคนที่เขาจะได้ใช้ก็มี
ใช่ อ่า คนอื่น อ่าคนอื่นได้ใช้ราคาถูก
แม้แต่
ใช่
พวกมหาเศรษฐีมีเงินไปหลาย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 ร้อยล้านหลายพันล้านถ้าเก็บไว้เนี่ยเผลอๆลูกหลานผ่านหมดเลย
ครับ
เราทำประโยชน์ให้สังคมดีกว่าแทนที่เราจะ
อืม
เก็บไว้นะไปช่วยคนยากคนจนคนกำลังลำบากนะมันจะเป็นคุณค่าคุณค่านี่คือเรื่องง่ายๆนะ
ครับ
อืม
แทนที่เก็บไว้ก็เป็นขยะต่อไปเป็นขยะด้วยเราบริจาคไปก็เป็นประโยชน์ให้กับสังคมนะ
ตะกร้าขนมจีน
ๆอ
ขวดโหลืที่ใส่แยมมาอะไรเงี้ยขวดน้ำพริกอะไรเงี้ยบางทีอยู่กับเราเราก็เก็บไว้อย่างนั้นนะนะเอาไปบริจาคดินอุ้มดาวเขาก็ไปขายหนึ่งบาทสองบาทอะไรเงี้ยหรื่อว่าแจกฟรีก็ยังได้นะฮะก็จะเป็นก็จะเป็นประโยชน์กับ
ม ใส่ของมาอืมฮึ ใช
อย่าง
คนอื่น
ที่ผ่านมาไปไฟฟ้าไทยพี่บันที่ครูดีไม่รู้ชื่ออะไรที่อยู่ใกล้ๆเรา
อ๋อ
ครูอ้อยครูอ้อยครูอ้อยที่อยู่
อ้อยโอ้โหเป็นรถสิบล้อสิบสองล้อเลยไม่พอ
สิบล้อคันหนึ่งเลย
บ้านโล่งเลยทีนี้
ใส่เลย ลั่นโลกดีใจ บางทีบางอย่างซื้อมาไม่ได้ใช้นะยังห่อพลาสติกยังไม่แกะเลยนะที่คนเราบางทีชอบช้อปปิ้งไง
อืม
สังเกตคนที่มีเงินมีทองมันรู้มัน
นักซื้อ
ว่างๆมันทำอะไร
ดิฉันไปช่วยนะคะงานเนี้ย
ก็ช้อปปิ้งไง อ่า
ได้ขอขอขอไปช่วยด้วยคนหนึ่งเพราะว่า
อ่า
เหรอ
เอ่อมีบ้านอยู่แถวแถว ท่าฉลอมอะค่ะสมุทรปราการไอ้สมุทรสาครเดียวกัน
อืม อืม
ก็เลยอ่ะขอขอไปด้วยไปไปร่วมด้วยช่วยกันนะท่านคะห้องเนี่ยเต็มไปหมดด้วยของนะคะพอออกมาลูกสาวดีใจใหญ่เลยหนูได้นอนแล้วห้องนี้หนูหนูได้นอนทุกทีหนูไม่ได้นอนเพราะของมันเต็มห้องเลยค่ะห้องนอนนะคะเต็มเลยทั้งทั้งเอ่ออะไรตู้ใส่ของก็โอ้โหเปิดมาก็ล้นออกมาเลยอย่างเนี้ยค่ะ
อืม อืม
โอ้โหบอกเขาดีใจมากเลยค่ะที่ช่วยขนออกไป
เผลอๆเนี่ยถ้าสะสมไว้มันเป็นฝุ่นเป็นพวกฝุ่นพวกไรพวกพวกจุลินทรีย์เผลอๆป่วยด้วยต่างหากนะแต่ถ้าคนออกไปมันโล่งเลยสบายกว่า
ฝุ่นเออใช่ไร ไรฝุ่น ใช่ ใช่ เขาต้องซื้อเครื่องซัก เครื่อง
ฟอก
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 อากาศ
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 เออก็ดีละถ้าใครเห็นอานิสงส์กัน โล่งออกไปถือว่ามันโล่งใจนะ
พวกเราก็มีพลังดีนะดูไปตั้งยี่สิบสามสิบคนเลยนะ
โอ้
ไปช่วยอ่ะไม่ใช่น้อยนะคะ
บ้านหนึ่งต้องคน บ้านหนึ่งต้องใช้คนยี่สิบ
บ้านอื่นด้วยค่ะเขาเอาไปไว้ที่บ้านแม่ด้วยค่ะไปไว้ที่โรงเรียนด้วยค่ะไปไว้ที่บ้านตัวเองด้วยค่ะไปว่าที่วัดด้วยค่ะ
โอ้ เออ
หลายจุดเลย
ครูครูอ้อยใช่ไหมครับ
<laughs> หลายจุดเลยค่ะ ค่ะครูอ้อยค่ะ
ต้องอนุโมทนากับครูอ้อยนะครับ
ใช
น่อกจากได้เคลียร์ของที่เกินความจำเป็นแล้วได้เคลียร์กิเลสตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะและได้เอาไปใช้ที่ขนไปที่อุบลเพื่อจะได้เอ่อ เอาเงินนี้
งานตายยากไง
เอาเงินนี้ค่ะขายเอาเอาเอาเงินที่จะเอาไปช่วย คนดีไม่มีอบายมุขครูดีที่ไม่มีอบายมุขด้วยเรียกว่าสร้างกุศลต่อว่างั้นเถอะ
อ๋อ